อ่ะ
โอเค
ท่านผู้ชมฮะ
นิดนึงอ่ะ
นิดนึงนะครับพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้เนี่ย นะครับน่าสนใจครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีการแจ้งมาจาก โฆษกพรรคชาติพัฒนา นะครับ แจ้งว่าคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะครับประธานพรรคชาติพัฒนา กับคุณกรณ์ จาติกวนิชหัวหน้าพรรคกล้าเนี่ย จะแถลงข่าวร่วมกันฮะ แถลงข่าวทางการเมืองร่วมกันนะครับ ที่บ้านแถวราชวิถี 20 นะครับอันนี้โฆษก พรรคชาติพัฒนาแจ้งมาคุณเยาวภานี่นะครับ สักพักหนึ่ง โฆษกพรรคกล้าคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมก็แจ้งมาเหมือนกันบอก 10:30 พรุ่งนี้คุณสุวัจน์คุณกรณ์แถลงข่าวร่วมแถลงข่าวทางการเมืองร่วมกันขอเชิญสื่อมวลชนไปฟังฮะทีนี้หลายคนก็ประเมินสิฮะเอ๊ะ ชาติพัฒนาพรรคกล้าเขาจะแถลงอะไรร่วมกันได้บ้าง สิ่งหนึ่งที่ประเมินออกมาได้และก็มีความเป็นไปได้สูงที่สุด ก็คือว่า อาจจะเป็นการเปิดตัวเพื่อทำงานทางการเมืองร่วมกันฮะ หลังจากทั้งสองพรรคเนี่ยได้มีการหารือกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ต่างฝ่ายต่างมองเห็นจุดแข็งร่วมกัน ชาติพัฒนาก็เป็นพรรคการเมืองที่มีพื้นฐานยาวนานมีจุดแข็งมีจังหวัดสำคัญอย่างนครศรีธรรมราชที่เป็นฐานที่มั่น ส่วนพรรคกล้าก็เป็นพรรคคนรุ่นใหม่ คุณกรณ์เองก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางเศรษฐกิจผ่านการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคลัง จึงจะมาทำงานการเมืองแล้วก็สร้างนโยบายแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ อาจจะเป็นการแถลงข่าวร่วมกันในการทำงานร่วมกันหรือหลายคนคิดไกลแบบนั้นถึงขั้น รวมพรรคหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดู นะเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ 10:30 จะมีแถลงข่าวฮะ
ผมขออนุญาตแก้คุณเอกนิดนึงฐานที่มั่นเนี่ยนครราชสีมานะมันคนละภาคมันคนละภาค
โอเคครับขออภัยครับ
เพราะว่านครราชสีมานี่ก็ถิ่นคุณสุวัจน์เขา ที่โคราชนะครับก็น่าสนใจว่า movement ทางการเมืองแบบนี้เนี่ย เพราะว่าก็มีก่อนหน้านี้มีคนวิเคราะห์เหมือนกันว่าถ้าโจทย์นะครับมันมาทาง ทิศทางหารร้อยแบบนี้เนี่ยพรรคเล็กลำบากนะ พรรคที่ตั้งใหม่ๆเนี่ยพรรคขนาดกลางค่อนมาทางเล็กเนี่ยจะมีวิธีอย่างไรซึ่ง
ใช่
กระบวนการหนึ่งที่เขาคุยกันคือการรวมพรรคนี่แหละหรือการต้องมารวมกลุ่มกันอาจจะยังมีในนามพรรคอะแต่รวมกลุ่มกัน เพื่อให้เกิดอำนาจต่อรองเนี่ยซึ่งก็น่าสนใจว่าความเคลื่อนไหวพรุ่งนี้นะครับระหว่างพรรคกล้า กับชาติพัฒนา จะมาในทิศทางแบบไหน จะมาในทิศทางแบบไหนก็ต้องยอมรับว่าพรรคกล้า ก็ต้องสู้เยอะนะขณะที่
ใช่
ชาติพัฒนาแม้จะเป็นพรรคที่ถ้าสืบตั้งแต่เดิมมาเนี่ย มีประวัติเก่าแก่ เคยมีจุดที่สูงสุดแล้วนะครับแต่ว่ามาถึงเวลานี้เนี่ยโอ้ก็ ยากลำบากเหมือนกันในการที่จะต่อสู้นะครับแม้กระทั่งในโคราชเองเนี่ยการจะได้ให้มาในจำนวนที่เดิมเคยได้เนี่ยโอ้โห ก็เป็นโจทย์ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามาแพ็กกันเนี่ย มันจะทำให้มีอำนาจมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องดูกันพรุ่งนี้ซึ่งคิดว่าก็น่าจะไปทางนั้นนะ
เออ ก็ อย่า งพรรคเล็กเนี่ยก่อนหน้านี้เขายังสัมภาษณ์เลยไงบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาประเมินแล้วเนี่ยเขาอาจจะยุบรวมกันพรรคเล็กใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้วนี่เป็นพรรคใหม่พรรคกลาง
หรือ ไม่ก็ต้อง ไปแปะกับพรรคใหญ่ๆใช่ไหมหรืออย่างบางคนที่บอกว่าอาจจะไปอยู่กับพลังประชารัฐ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ๆ
เพื่อที่จะต้องหาที่หาทางตัวเองให้ได้เนี่ยมันก็สำคัญนะครับเพราะดูแล้วถ้าเดี่ยวๆเนี่ยโอ้โห ยากแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ